ครับ ก่อนที่ทุกท่านจะไปชมคลิปนะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้นะครับ เกษตรเพื่อชีวิตนะครับ จะพาทุกท่านมาชมแปลงมันนะครับ แปลงมันวันนี้มาตัดท่อนพันธุ์นะครับ ตัดท่อนพันธุ์เกือบเสร็จแล้วนะครับ แปลงนี้เกือบ 2 ไร่นะครับ แปลงนี้เกือบ 2 ไร่นะครับ ก็ตัดเกือบเสร็จแล้วนะครับนี่ ดูท่อนพันธุ์นะครับนี่ พรีเซนเตอร์เราสูง 178 นะครับนี่ สูงเท่ากันกับผมเลยนะครับ สูงเท่ากันกับผมเลยนะครับ ต้นท่อนพันธุ์เนี่ย 6 เดือนนะครับนี่ เบิ่งเด้อพี่น้อง 6 เดือนคือยังมันสูงแต่ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูกันว่า 6 เดือนแล้วหัวมันจะใหญ่แค่ไหนนะครับ ก็กลัวว่ามันจะเน่านะครับ ก็เลยจะถอนก่อนนะครับ ก็มีบางพื้นที่ที่มันเป็นดินอุ้มน้ำก็มีเน่าไปบางส่วนนะครับ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ ก็เลยถอน กลัวว่ามันจะไม่ได้เลยนะครับ วันนี้ก็พาทีมงานมาถอนขายท่อนพันธุ์นะครับ ก็จะได้ถอนดูว่าหัวมันจะใหญ่แค่ไหนนะครับ มีถอน เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะไปถอนให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ชมกัน มันแถวบ้านผม วันนี้วันที่ 22 นะครับ 22 ตุลาคมนะครับ บ้านผมแบบไม่วัดแป้งนะครับ เขาซื้ออยู่ที่ 2 บาท 10 ตังค์นะครับ นะครับ 2 บาท 10 ตังค์นะ ก็พาทีมงานถอนไปขายนะครับ เดี๋ยวตอนที่ถอนก็จะดู เดี๋ยวค่อยดูกันว่า เราไปดูกันว่ามันหัวใหญ่ขนาดไหนนะครับ ท่อนพันธุ์นี้ก็เอาไปตัดท่อนพันธุ์ได้นี่ หนึ่งลำนี่เอาไปตัดท่อนพันธุ์ได้ประมาณ 7-8 ท่อนนะครับนี่ ผมขายมัดละ 40 บาท แต่ก่อนผมไปซื้อมามัดละ 45 บาท 45 บาทนี่ประมาณครึ่งหนึ่งนี่มั้ง <laughs> ความยาวนะ ความยาวครึ่งหนึ่งของตัวที่ผมขายท่อนละ 40 ไอ้มัดละ 40 นี่นะ ตัวนี้ก็จะเอาเตรียมท่อนพันธุ์ไว้ไปปลูกมันหลังนานะครับ พอดีนาก็กำลังจะได้เกี่ยวแล้วนะครับ ก็จะได้เกี่ยวข้าวอาทิตย์หน้า เกี่ยวข้าวออกเสร็จแล้วก็จะพักดินไว้สักนิดหน่อยเพื่อให้ฟางแห้ง เก็บฟางเสร็จแล้วก็จะได้ไถกลบนะครับ ไถกลบ ไถกลบปั่นเสร็จแล้วก็ยกร่องก็คงจะรอดินสักหน่อยนะครับ อีกสักประมาณ 2-3 อาทิตย์พอดีนะครับ ท่อนพันธุ์พวกนี้ได้มีเวลาพักตัวสักหน่อยนะครับ นะครับ พาทุกท่านมาดู เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะไปถอนให้ท่านได้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวลองถอนเบิ่ง ลองถอนดูครับเป็นยังไง โอ้ มันกระดกอยู่นี่ นับเบิ่ง เดี๋ยวค่อยนับ เอาแค่สองต้นนี้ ทดสอบ ทดสอบ <laughs> โอ้ พอดีด้ามหัก เอาแต่พองัดเบิ่ง เออ ถอนได้บ่ ถอนบ่ได้ก็ข้อ เออ ได้อยู่ โอ้
เนี่ย
ของแท้
ของแท้
โอ้ มีเน่าหัวหนึ่งแต่ว่า พันธุ์ 89 แล้วครับนี่ พันธุ์ 89 6 เดือน โอ้ ได้หลายหัวอยู่นี่ หัวใหญ่อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 หัว ตัวนี้เด้ คือสิหลายกว่าอยู่แต่มันน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 15 หัว อ๋อ นี่แหละครับ ต้นมันที่ได้ถ่ายไปนี่แหละ บักยาว 2 เมตรกว่านี่แหละครับนี่ พันธุ์ 81 นะครับนี่ หมอเนี่ยมาเห็นต้นก็สิว่าบ่แม่น 81 นะครับนี่ มันปลูกในมันสวนมันก็เลย มันงามครับ มันสวนมัน ไอ้ดินในสวนนี่มันจะเป็นดินร่วนดี ตัวนี้ผมฉีดฮิวมิกสองรอบ รอบแรกทางใบ แล้วก็รอบที่สองนี่คือใส่โคนต้นนะครับ 6 เดือนก็ถือว่าผ่านโอเคนะครับ ก็เราจะทดสอบดูว่าปีหนึ่งนี่จะถอนสองครั้งเลยนะครับ จะทำสองครั้งให้มันได้สองครั้งเลยนะครับ ตัวนี้ถอนมาไว้แล้วนี่นะครับ 81 ตัวนี้มีห้วยบงปนใหม่ ห้วยบง โอ้ ดกคัก ห้วยบงนี่ได้กี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ข้างล่างอีก 16 17 18 18 หัวนี่ ถ้าปล่อยไว้เป็นปีนี่ คงจะ คงจะ หัวใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ถอนออก กลัวว่ามันเน่า มีก็ตรงนี้มันเป็นทางน้ำนี่ มีต้นนี้ไอ เน่าไปหนึ่งหัว ก็เลยมีคน มาซื้อท่อนพันธุ์แล้วก็ จะเตรียมท่อนพันธุ์ไว้ เพื่อที่จะได้ไปปลูกช่วง เป็นพืชหลังนาเป็นมันหลังนานะครับก็จะเอา81นี่แหละ นะแปลงหนึ่งแล้วก็จะมี อีเหลืองน้อยด้วยแปลงหนึ่งนะครับ นะ ก็ พาทุกท่านมาดูนะครับ นี่ครับวิถีชาวบ้านเรา มีที่นาที่ดินก็ ทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับแปลงนี้1ไร่3งานนะครับก็ลองมาดูอีกทีว่าถอนเสร็จแล้ว มันจะได้ สักกี่บาทในราคา กิโลละ2บาท10 ตังค์นะครับตอนนี้2บาท10 ตังค์1ไร่3งานมันจะได้กี่กิโล ในมันอายุ6 เดือนนะครับ ถ้าได้แล้วคุ้ม แต่ความคุ้มนี่คือขายท่อนพันนี้ก็ได้แล้วนะครับนี่ ลงทุนไป 2,000 กว่าบาทก็ขายท่อนพันได้ 2,000 กว่า <laughs> ได้ทุนไปแล้วเหลือแต่ถอนเอากำไรครับ ก็หัวมันขนาดนี้ก็โอเคแล้วแหละนะครับ ครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับเพจเกษตรเพื่อชีวิตนะครับและช่องเกษตรเพื่อชีวิตนะครับกับผมครูไพโรจน์นะครับเดี๋ยววัน ว่างๆจะ หาสาระดีๆมาให้ทุกท่านได้ชมได้ดูอีก ครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปกับ มันพัน81นะครับอายุ6 เดือนนะครับ ครับสวัสดีครับ